พายุสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา พายุอาจรวมถึงฝนตกหนักมาก น้ำท่วมฉับพลัน ลูกเห็บ และลมกระโชกแรงที่สามารถสร้างความเสียหาย New South Wales SES อาจส่งคำเตือนพร้อมข้อมูลและคำแนะนำ คุณสามารถค้นหาสิ่งเหล่านี้ได้ในแอปพลิเคชัน Hazards Near Me หรือในเว็บไซต์ New South Wales SES ทางสื่อสังคมออนไลน์ของ New South Wales SES ทางวิทยุและโทรทัศน์ กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำทั้งหมดในคำเตือนบริการฉุกเฉิน นอกจากนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะส่งคำเตือนสภาพอากาศรุนแรง หรือพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรง หากคุณกำลังขับรถหรืออยู่กลางแจ้ง ให้หาที่กำบัง หลีกเลี่ยงต้นไม้ แนวสายไฟ และพื้นที่ที่อาจเกิดน้ำท่วม หากถนนถูกน้ำท่วม ให้หลบเลี่ยงหรือเลี้ยวกลับไปยังเส้นทางอื่นที่ปลอดภัย หากอยู่ที่บ้าน ให้เคลื่อนย้ายรถของคุณไปไว้ในที่กำบัง และผูกมัดสิ่งของที่วางอยู่รอบๆบ้าน หรือระเบียงให้แน่น หรือนำมาไว้ในบ้าน พาเด็กและสัตว์เลี้ยงของคุณเข้าไปในบ้าน และอยู่ห่างจากหน้าต่าง สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ New South Wales SES และหากคุณต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉิน เกี่ยวกับพายุ โปรดติดต่อ SES ที่หมายเลข 132 500 หรือเมื่อคุณรู้สึกถึงภัยคุกคามถึงชีวิต ให้ติดต่อที่สาย 000 กด 000 หากคุณต้องการล่ามให้พูดคำว่า interpreter และตามด้วยภาษาที่คุณต้องการ คุณพร้อมรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้แล้วหรือยัง?